ช่วย
คือจริงๆผมอยากให้มันเปลี่ยนแหละเปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ยแสบหัวดีเหมือนกันนะฮะแต่เดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเที่ยงคืนตอนนี้ยาวๆตอนนี้ไม่เหลือจุดแสบแล้วชินชาไปหมดแล้วตอนนี้แสบไปยันหัวใจ
ไม่โดด
ว่าฟ้ามืดแล้ววะอยู่ยันฟ้ามืด ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มีนัดไปตัดผมนะฮะแล้วก็เตรียมตัวตัดผมเตรียมตัวที่จะไป LONDON นะครับไม่ใช่ LONDON พัฒนาการ LONDON จริงๆ LONDON ที่อังกฤษนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะตัดทรงอะไรแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับไปดูครับ ก็ร้านที่เราจะไปนะครับก็คือร้าน Salondio นะครับเป็นร้านรุ่นพี่ผมเองนะครับพี่เอกับพี่แอนสำหรับ reference นะครับก็ทรง JACKSON WANG นะครับก็ไม่รู้ตัดแล้วจะมีหวังหรือเปล่านะฮะและที่สำคัญวันนี้ก็จะทำสีด้วยหลังจากที่ไม่ได้ทำสีมาค่อนข้างนานเหมือนกันตั้งแต่ทำสีครั้งสุดท้ายจะโรลลี่นะโรลลี่ตอนที่ไปญี่ปุ่นก็เนี่ยแหละครับเดี๋ยวไปติดตามดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวหาที่จอดแป๊บนะฮะจอดหน้าร้านได้เลยมั้งตรงนี้โอ้โหเหมือนแบบมีไว้เพื่อเลยอะแบบแฮกมาแล้วอะเห็นมันเป็นที่จอดคนแก่คนชราอะไรไม่รู้เนี่ย
เราต้องจอดที่จอดคนโสดเปล่า
เออว่ะเหี้ยถอยชนแม่งเลย ขนาดนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะร้าน Salondio นะครับ ก็ไปกันเลยครับเข้าร้านเลยครับนี่พี่ก็มารออยู่หน้าร้านแล้วพี่เอสวัสดีครับ นี่ผมบอกแล้วว่า JACKSON WANG ไม่รู้จะมีหวังหรือไม่รู้พี่เอหรือจริงๆถ้าหน้าผมมันทำสว่างได้ปะไม่รู้
ได้สีออกน้ำตาลให้มันมีสีหน่อย
แต่
จะได้ชีวิตสดกลับมาสดใส
จริงๆอะอยากให้มันสว่างสว่างแหละ
ชีวิตจะได้กลับมาสดใสนะ
อันนี้บุรี <laughs> เอาเท่ๆอ่ะพี่เอ ร้านพี่เอสุดยอดนะ
จัดให้ เดี๋ยวเจอกัน ไป
ตอนนี้กำลังแนะนำเรื่องสีคือพี่เอเขากำลังกลัวว่าถ้าเราขาวโพลนไปทั้งหัวมันอาจจะดูแบบไม่เท่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้คือจริงๆผมอยากให้มันเปลี่ยนแหละเปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ย
ช่วย ไม่โดด อันนะแฮกนั่งตรงนี้เลย นะจุ๋มเข้ามา วันนี้ช่างจุ๋มมาดูแลนะครับ มึงจะหลบกล้องทำไมล่ะ อันนี้พี่แฮกเขาอยากได้สีแบบเป็นแอร์อะ
คือสว่างครับ
สว่างอยากเปลี่ยนแต่เราลงเข้มไว้ก่อนเผื่อไปสระผมแล้วมันค่อยๆสว่างขึ้น
คือจะเป็นคนขี้เกียจเซ็ตผม ไม่อยากเซ็ตแล้วที่แบบว่าต้องเซ็ตผมอะไรมาก็แค่แบบเสยปุ๊บก็
ได้
ออกบ้านได้เลยฮะ
โอเคเอาตรงนี้ ให้กล้องดูหน่อย
ฮะ แล้วเดี๋ยวออกมาเป็นไงไม่ตรงปกอ่ะ
เพิ่งตัดก็วันนี้ก็จะตัดผมให้ดูเชฟให้มันดูแบบสั้นขึ้นเปลี่ยนขึ้นดูวัยรุ่นขึ้นนิดนึงแล้วก็สีผมก็ปรับให้มันดูสว่างขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปรับสว่างขนาดไหนไม่อยากจริงๆไม่อยากฟอกถึง2รอบเพราะว่าผมมันจะแห้งมากนะแล้วเราผู้ชายสายล็อกเกอร์ด้วยไม่ค่อยดูแล
สรุปเป็นไงฮะ
ผมมันก็จะแห้งดูแลลำบากเดี๋ยวลองฟอกรอบนึงก่อนแล้วมาเลือกสีอีกที
รอชมครับ ตอนนี้นะครับตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะทรงประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นการฟอกสีผมนะครับ face shield ไม่ใช่กันเดี๋ยวสีที่ฟอกมันตกใส่ตาอะไรอย่างงี้ safety รอดูครับ ก็ตอนนี้ก็กัดสีผมนะครับแสบหัวดีเหมือนกันนะฮะแต่เดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงไม่แน่ใจว่าต้องกัด2รอบหรือเปล่าอันนี้รอบแรกอยู่เที่ยงคืนวันนี้ยาวๆพี่เอเขาบอกแล้วช่วยปิดร้านด้วยใช่ป่ะพี่เออยู่ยันปิดร้านใช่ไหม
ปิดร้าน
นี่คือการฟอกผมครั้งแรกของผมที่แบบฟอกแบบเต็ม steam แบบ2รอบแบบโคตรแสบจะตายนะแต่โอเคมันออกมาแล้วสวยนะเมื่อกี้รอบที่เป็นขาวๆอ่ะแต่ตอนนี้ลงสีเทาอ่อนๆนี่เผลอๆจะลามไปคิ้วแล้ว
ป้ายคิ้วให้หน่อยครับ
นั่นไงป้ายคิ้วให้หน่อย ไปให้สุดหยุดที่เจ็บหัวอยู่ เดี๋ยวมารอดูกันครับ อยากเปลี่ยนแปลงเป็นไงล่ะอยากมีการเปลี่ยนแปลงแสบหัวเลย <laughs> ตอนนี้ไม่เหลือจุดแสบแล้วชินชาไปหมดแล้วตอนนี้แสบไปจนหัวใจ ทีนี้ที่เหลือก็ การดูแลหนังศีรษะนอกจากต้องดูแลใจตัวเองแล้วต้องดูแลหนังศีรษะด้วยตอนนี้ ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวต่อไปก็ไปเป่าผมให้แห้งนะครับแล้วเดี๋ยวก็ดูกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะยาวนานมากอ่ะ <laughs> ว่าฟ้ามืดแล้ววะอยู่ยันฟ้ามืดโอ้คิ้วแดงตรงนี้แดง เรียบร้อยครับเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปไว้สักหน่อยตามไหมฮะต้องถ่ายรูปไว้หน่อยนะครับ แฮกเซน
เชโด
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่เอแนะนำวิธีการดูแลรักษา
โอเคชอบป่ะ
ชอบครับต้องชอบแล้วฮะ
ก็ผมเป็นผมฟอกนะก็ฟอกมา2รอบเนี่ยคือการดูแลรักษาสีที่ให้มันอยู่นานเนี่ยก็ต้องมีแชมพูเข้าไปช่วยแชมพูนี่ก็เป็นกลุ่มพวกแชมพูที่มีสีม่วงผสมอยู่อะไรเงี้ยเพื่อมันจะให้ไปกดเหลืองสีเวลา fade ไปมันก็จะไม่ได้ออกเหลืองมากอะไรเงี้ยทางร้านเราก็มีหลายตัวเลยเราแนะนำได้เลยเหรอก็เป็นกลุ่มแชมพูม่วงอ่ะทางร้านก็จะมีตัว
อันไหนครับ ครับ ผมต้องใช้ ครับ
Silver ของ Schwarzkopf ตัวนี้น่าจะเหมาะสุดแล้วสีมันก็จะเวลา fade ไปมันก็จะออกแบบ มันจะออกไปเกือบเกือบสีมุกก่อน
อืม
เหลือบๆแล้วก็ใช้ตัวนี้มันก็จะไม่เหลืองเพราะจริงๆแล้วสีฟอกเนี่ยเวลา
คือผมต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหม
fade ไปมันจะออกแบบเหลืองบอลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวนี้มันก็จะช่วยค่า
ทำให้นวลหน่อย
ให้นวลหน่อย ตัวเนี้ยควรใช้ตัวนี้ทางร้านลด 20% นะครับ
ลดด้วยมีส่วนลดด้วยโอเคขอบ
เสร็จแล้ววันนี้
คุณพี่เอด้วยครับแล้วก็ขอบคุณ
อยู่จนปิดร้านเลย
ใช่ครับขอบคุณทีมงาน Salondio ด้วย
ครับ
ก็ถ้าอยากได้สีผมสวยๆนะฮะมาที่ร้านนี้ครับ
ขอบคุณพี่แฮกด้วย ครับ Salondio แย่
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ